ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิลิตดาบพิฆาตอสูรค่ะ ช่องนี้ เป็น ห้อง งั้น ช่วงนี้พี่ไม่สบาย วันนี้พี่เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครชื่ออะไรบ้าง พี่จะมาเอ่อ พูดกับคนที่พี่ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้ว่าใคร ยอม เอ่อเอาคนไหนก่อนดีอ่ะ
เอาคนไหน
อืม งั้น
วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลย
เดี๋ยวเราเนี่ย
ตัวตัวฝักยาวไว้ตรงไหนกันเนี่ย
ก็ จะมาสัมภาษณ์ผู้ชายคนนี้ค่ะขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่ว่าคุณเล่นเกมอะไรอยู่คะ
เล่น sniper ครับผม
แล้วคุณได้คะแนนเท่าไหร่แล้วคะ
หนึ่งร้อยคะแนนครับ
แล้วมีใครผู้ติดตามบ้างคะ
มีดาราครับฮอลลีวูดคนหนึ่ง แล้วก็จอห์นนี่คอร์บิสันคนหนึ่ง
อืมถ้าทางนี้นะคะ
เอาแตง
ช่องอะไรคะ
ติ่ง Channel ครับฝากด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
แล้วคุณมี ภรรยาไหมคะ
มีนะครับผม
กี่คนคะ
สิบคนครับ
โอ้โห ยังกับยางลบเนี่ย แล้วคุณมีช่องให้ฉันดูไหมคะ
มีครับผม เดี๋ยวผมจะ
อ๋อลืมไปยินดีสู่ช่อง มิลิตดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูรโหฟังแล้วน่ากลัวจังเลย <laughs> ไม่อยากจะเข้าไปดู
ไม่ใช่ รู้ไหมทำไมฟันพี่หลุด ฟันหลุดเร็ว โอเคตอนนี้อยู่ที่ร้านชื่อว่าเอ่อ มาม่าเฮาส์คือเป็นร้านเหล้า นะคะ ที่ไม่ได้แต่งหน้ามาวันนี้ หน้าสดสด แดดร้อนมากอะ ตรงนี้ก็คือเป็นข้างนอก วิวโอ้โหสวยมากเลยค่ะ
อ่าโทษทีนะครับมันอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับผม นี่เราใส่เสียงนี่ลงไป นี่คือการตัดต่อ
ตอนนี้ ที่เนี่ยบรรยากาศ ลมแรงหน่อยแล้วก็แดดร้อนมาก อ๋องั้นเราไปดูตรงห้องครัวกันค่ะ ตรงนี้มีหลุม <laughs> ไม่คิดว่าคนจะเห็นไหม โอเค คุณผู้ชมคะวันนี้ เราเนี่ย
ตรงนี้อ่ะ
มี ผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชาย สี่คนค่ะ แล้วเราก็มีหญิงสาวที่ ชอบเอารูปผีมาให้ บิลิตดูค่ะแล้วก็คนนี้ก็คือหญิงสาวสวยค่ะเขาขี้อายค่ะ ชื่อว่าออย
อ้อยจัง
ออยถังค่ะ แล้วก็ แล้วก็จะไปดูห้องครัวกันค่ะห้องครัวไงนะ อันนี้ห้องครัวเองค่ะ ร้อนมากบรรยากาศร้อนมากเลยอ่ะ นี่พี่ก็ไม่สบายอยู่ นี่คือตรงร้าน บรรยากาศดีมาก งั้นที่จองตัวของเฮนะ เล่นมา แล้วก็เราก็จะมา ไปดูข้างหลังกันค่ะคุณผู้ชม
โอ้ ฝากติดตามช่องพี่ด้วย
ฝากติดตามช่องติ่ง Channel ด้วยนะคะแล้วฝาก
อย่า
คุณต่องคะฝากค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วย
กดติดตามด้วยค่ะ
ตอนนี้เข้าไปข้างในก่อน
แล้วก็กดติดตามเข้าไปข้างในด้วยค่ะ อ๋อแล้วก็ อันนี้พี่จะไป ที่ ที่จองตัวของพี่นะ <laughs> ว่าตรงนี้ วันนี้น้องเนี่ย วันนี้พี่ก็จะ ตื่นเต้นไปหน่อย แล้วก็แล้วก็จะเข้าไปดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้มืดมาก
ตรงนี้มืดมากเลยนะ ตรงนี้แหละ
ตรงนี้มืดสุด ตรงนี้แบบเยอะสุด แล้วก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน โอ้อย่าลืมกดติดตาม มิลิตดาบพิฆาตอสูร เนซุโกะจัง เนซุโกะ เนซุเกะจังด้วยค่ะ
หนูมิสุเกะหนูมิสุเกะ
อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง มิลิตดาพิฆาตอสูรค่ะ
หนูมิสุเกะ
กดไลค์กดแชร์กด
หนูมิสุเกะ
subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะคะ